สวัสดี สวัสดีค่ะช่างยะจ๋าพาปลูกนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ยะจ๋าก็อัปเดต บ้าน เอ๊ะทำไมโทรศัพท์มันสั่นๆยะจ๋าจะอัปเดตบ้านที่ชัยภูมินะคะ ที่หลานมาทำไว้เนาะตอนนี้ช่างก็เร่งมือมาก่อได้2 วันแล้วค่ะ ตอนนี้ก็แน่น ๆ เลยค่ะ อิฐ กองเต็มหน้าบ้านแทบจะไม่มีทางเดินเลยเนาะ ดูค่ะ เต็มพื้นที่ค่ะเอ๊ะยะจ๋าเปิดกันสั่นไว้แต่ทำไมภาพมันไวๆ ความจำโทรศัพท์ยะจ๋าใกล้เต็มนะคะ นี่ค่ะช่าง ช่างฝีมือนะคะ จากไหนนะช่างบ้านนาโจดนะคะ ใครติดต่อสนใจติดต่องานได้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าใครอยู่แถวชัยภูมิ ช่างแถวบ้านนาโจดแถวบ้านชัยภูมิอำเภอคอนสวรรค์ของยะจ๋าพาปลูกนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือโครงสร้าง ก่อได้2 วันค่ะ ครึ่งแล้วค่ะ ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
สร้างลิ้นมันนะโจทย์สีสำราญ
สร้างบ้านนาโจดเด้อจ้า สร้างบ้านนาโจดใครอยู่ชัยภูมิคอนสวรรค์ติดต่อได้เด้อจ้า ถ้าใครสนใจก็ทักขอเบอร์โทรมาได้เด้อ เดี๋ยวจะส่งให้ เนี่ยค่ะเขาก่อแล้วเริ่มก่อน อันนี้ค่ะ อันนี้ทีมหัวหน้าช่าง <laughs> อันนี้ทีมหัวหน้าช่างนะคะ อันนั้นผู้บัญชาการทหารสูงสุดเสื้อเหลืองเลย <laughs> มีหัวหน้าแล้วก็มีสูงสุดอีก <laughs> มีสูงสุดกับมีผู้ใต้บังคับบัญชานะคะ ช่างก็มี เนี่ยค่ะ อันนี้บ้านที่ชัยภูมิแล้วหลานก็เข้ามาดูเด้อ เข้ามาดูในช่อง YouTube นันนินเด้อ เนี่ยค่ะ อัปเดตให้ดูแล้ว ตอนนี้ความจำกำลังได้อยู่โทรศัพท์ก็กำลังร้อนมาก 11 โมงกว่าๆนะคะ ตอนนี้ เจ๊จ๋าพาปลูกก็อัปเดตบ้านที่หลานลูกสาวพี่เขยกับ หลานสาวหลานชายมาทำไว้ให้ยายอยู่ที่นี่เนาะเจ๊จ๋าก็ได้อาศัยอยู่ด้วย แล้วก็เจ๊จ๋าก็ ถ้ามีงบประมาณก็จะไปทำสุบ้านสวนที่สวนนะคะ ที่โคกหนองนาเจ๊จ๋าแต่ตอนนี้ก็อยู่กับยายไปก่อน เพราะว่าต้องดูแลยายด้วย มันก็ต้องวิ่งไปวิ่งมา ไปอยู่ที่สวนตลอดเวลาไม่ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็กำลังเริ่มก่อหลังคาก็เสร็จตอนมุงแต่ก่อนสงกรานต์แล้วค่ะ อันนี้มาเริ่มก่อผนังได้2 วัน 2 วันก็เริ่มจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวพาไปดูข้างในนิดนึง เข้ามาดูเอาเดอร์ เข้ามาดูในช่องของนานินเอาเดอร์ อันนี้อัปเดตให้ดูแล้วนะต้องตอง นี่ ประตูหลังบ้าน อันนี้ด้านใน อยากเห็นบ้านก็เข้ามาอัปเดตในช่อง YouTube ของนานินนะ นี่อัปเดตให้ดูช่างก็กำลังก่อเรียบร้อย คาดว่าน่าจะมีการย้ายเคาน์เตอร์อีกนะตอง นี่ค่ะ ก่อได้2 วันนี้ก็วันครึ่งเมื่อวานครึ่งวันก็จะได้ก่อ ก็เสร็จกัน นี่นะคะ อัปเดตกันให้ดู เดี๋ยวบ้านเสร็จก็จะอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆก็ความคืบหน้า ว่ามันจะไปถึงไหนนะคะ น่าจะเสร็จก่อนสัญญาอยู่ ดูแล้ว ถ้าอยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรก็ ถ้าต้องเข้ามาดูก็ดูนะ ว่า หน้าต่างเปลี่ยนเป็นแบบยาวรอบบ้านเนาะ ที่คุยกับช่างไว้หน้าต่างเป็นแบบยาวรอบบ้าน ต้องเข้ามาดูเอาเองนะ คะอัปเดตให้ดูแล้วก็ พี่ต้องก็เข้ามาดูในนี้แหละ หน้าต่างเป็นยาวรอบบ้านแต่เคาน์เตอร์อาจจะเอาไว้ข้างนอกเนาะเพราะข้างในมันจะได้กว้าง เดี๋ยว จะอัปเดตลงให้ดูเรื่อยๆว่ามันเป็นยังไง เข้ามาดูตามช่องมะนินแล้วกัน นี่แหละอ่ะมุมกว้างอีกทีหนึ่งอันนั้นเพิงพัก นี่จ้า เดี๋ยวลงในช่อง YouTube ของนันนินดูเนาะ อันนี้ด้านหลัง